อ้าวนี่ไงอั่งเปาตรุษจีนปีนี้
ว้าวของใครบ้างคะพ่อเอ็ม
อันนี้ไม่เลยแกะเลย แกะเลยนะทุกคนได้อั่งเปาเดี๋ยว
ไหนดูซิได้เลยโอ้
เอา
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ออมเล็ต
คะ
วันนี้ป๊าป๊าจะมีอั่งเปามาให้เราด้วยนะ
มาม่าอั่งเปาคืออะไรคะ
อั่งเปาก็คือซองแดงๆที่เขาให้วันตรุษจีนเนี่ยลูก อยากได้ไหมคะ
จ้า
อืม
นั่นนายป๊าป๊ามาพอดีเลย
อืมมาพอดีเลยเหรอ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ เอ่ยค่ะ
รออะไรกันคะเนี่ย
รออั่งเปาค่ะ
เอาค่ะ
รออั่งเปาเหรอ อ้าวนี่ไงอั่งเปาตรุษจีนปีนี้
ว้าวของใครบ้างคะพ่อเอ็ม
อันนี้ไม่เหมือนใครพิเศษเลยของแม่อุ๊ครับสองอันนี้ของเด็กๆนะ เดี๋ยวเรามาแกะของแม่อุ๊ก่อนดีกว่าได้อะไรนะเอาแม่อุ๊แกะแกะแกะหน่อย
โอ้นี่ของแม่อุเหรอคะ
เออได้อะไรเนาะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ค่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวดูดูก่อน
แม่อุได้อะไรเนาะ อุ้ย นี
อะไรอ่ะ
่
โอ้ยพ่อเอ็มใจปั้มจัดให้สองพันบา
โอ้ยดีใจจังเลยเดี๋ยวพาไปซื้อขนมนะล
ท เอาไปูซื้อขนมไหมอ้าวต่อไปของเด็กๆนะตื่นเต้นไหมคะ
ก
ตื่นเต้นค่ะ
ไหน
อั่งเปาของเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
นี่ของเชอร์เบตอันไหนลูกเดี๋ยว
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกันพ่อป๊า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 เนี่ยพ่อเอ็มมารักลูกเท่ากันนะอ่าแกะเลยแกะเลย แกะเลยนะทุกคนได้อั่งเปาเดี๋ยว
ไหนดูซิได้เลยโอ้
โอ้
นี่คืออะไรพ่อเอ็ม
ฮะอันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากอนามัย
อืมเอาไว้ทำอะไรคะ
พ่อเอ็มจะบอกว่าสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะแม้แต่มีเงินทืองก็หาซื้อไม่ได้นะ
อ ม อื
พี่ออมเล็ตดีใจไหมครับ
ม ไม่ดีใจ ใส่ไปลูก
เพราะสุขภาพมันสำคัญกว่าเงินทองนะลูก
ป้ารักลูกไงเขาเลย
ป๊าป๊าเป็นห่วงนะป๊าป๊าเลยให้แมสเนี่ยเห็นไหมน้องเชเบตยังดีใจเลย แม่โอ้แม่โอ้ สองพันนี้ให้ก็ไปแบ่งแบ่งลูกหน่อยนะ
คนละพันแล้วกันเนาะ
แบ่งแบ่งซื้อขนมให้ลูกนะเพราะเอ็มมีแค่นี้แหละปีนี้
โอ้พ่อเอ็มขออีกได้ไหม
ไม่ได้แล้วแหละ จำไว้นะเด็กๆสุขภาพอะสำคัญถ้าเจ็บป่วยไปอะบางทีมีเงินมากแค่ไหนเราก็รักษาไม่ได้นะ เวลาไปไหนเนี่ยอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยที่แบบป๊า ใส่อั่งเปาไว้
เดี๋ยวแม่อูเก็บไว้ให้นะเดี๋ยวขึ้นรถแล้วใส่กัน
ทำไมหน้าพี่ออมเล็ตเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ
เสียใจใช่ไหมลูกอยากได้เงินใช่ไหมหรืออยากได้ของเล่น
เหรอ
อยากได้ของเล่น
เดี๋ยวแม่เอาตังค์ที่พ่อให้สองพันไปซื้อนะ
โอเคไหม
เนี่ย นี่แหละเพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญไงลูกเนี่ยใส่ไว้นะลูกป๊าป๊ารักนะป๊าป๊าถึงซื้อให้เนี่ย เงินเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับเด็กๆหรอกลูก
เอ้า
ตรุษจีนปีนี้ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้ขอให้ทุกคนที่ดูช่องออมเล็ตคิดขับร่ำรวยนะคะ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆนะคะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ
เอาไปแล้วครับ
ว้าว เอาอะไรนะ
เอา ไปครับ
โอเคเก่งมากสำหรับคลิปนี้
หัวร้องไห้
พ่อเอ็มแล้วก็ครอบครัวของพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
โอเคไหม